มีน้ำใจไหมพวกมึงเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชกันนะครับกับคาบเรียนนะครับวิชา
เคยมีน้ำใจกับเพื่อนไหมจะช่วยกัน สวัสดีครับ ครับ
ภาษาไทยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ
ครับ
ดวงจันทร์ของลำเจียกคลิปสุดท้ายนะครับ ก็
สถานที่
ความจริงวันนี้ในถ้าเป็นเนื้อหาในวรรณคดีเนี่ยในหนังสือวรรณคดีนะ มันจบแล้วนะครับ มันหมดแล้ว แต่ครูโอ๊ต คิดว่าอยากจะเสริมเนื้อหาที่ เกี่ยวกับนิราศเดือนนะครับ ต่อไปอีก เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นการประพันธ์ที่สวยงาม แล้วก็บอกลักษณะของนิราศบอกลักษณะของประเพณีต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสมัยโบราณได้เป็นอย่างดีนะครับ บางชื่อประเพณีเนี่ย บางชื่อประเพณีเนี่ยครูโอ๊ตยังไม่รู้จักเลยนะครับ แต่พอได้มาอ่านเรื่องนิราศเดือนเนี่ย มันก็ ทำให้เรารู้จักประเพณีบางประเพณีขึ้นมานะครับ เท้าความไปสักนิดนึงก่อนนะครับคาบที่แล้วเนี่ยครูโอ๊ตได้พูดถึง การใช้ชีวิตของ เด็กหญิงที่ชื่อลำเจียกนะครับเขาก็ นอนฝันถูกไหมถึงประเพณีหนึ่งคือประเพณีของเดือนที่วันเพ็ญเดือน12วันลอยกระทงนั่นเองนะครับ อ่ะไปดูกันดีกว่า ก็พอเขาไปถึงประเพณีลอยกระทงนะครับ ก็เขาก็อธิบายไว้ในความฝันของดอก ของ เด็กหญิงลำเจียกเนี่ยว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยมันไม่ใช่ผิด ประเพณีลอยกระทงเนี่ยมันมีอะไรให้เด็กหญิงลำเจียกได้เห็นมั่งนะครับ ก็เขาอธิบายแล้วอธิบายคำพูดทุกอย่างมาอย่างชัดเจนนะครับว่า พอเรามาถึงอันนี้ภาพจากคลิปที่แล้วนะก็จะเห็นหน้าโค้ชสองคนซ้อนกันอยู่ เดือน12เดือน12ล่องลอยกระทงหลวง ชนทั้งปวง เลยตามอลามแสง ก็ดอกไม้ไฟโชติช่วงเป็นดวงแดงก็คืออย่างที่เห็นก็คือจะเห็นดอกไม้ไฟนะครับ เป็นลักษณะของเหมือนที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้นะครับ คือการ จุดพลุจุดประทัดนะครับ แล้วก็มีการแห่ผ้าป่านะครับ แล้วก็มีการ โอลหม่านนาวาในสาครคือมีการแห่เรือนะครับ เรือแล้วก็มีการร้องเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีการ ร้องเพลงลูกร้องเพลงคู่กันของผู้ชายผู้หญิงบนเรือนะครับ คือเป็นแสดงความสนุกสนาน แต่คนอื่นสนุกกันนะครับ แต่คนที่เขียนเรื่องนี้หรือนายมีเนี่ยเขาก็ คิดถึงนางอันเป็นที่รักว่าทำไมคนอื่นเขายังคนนักร้องเขายังมีคู่ร้องแต่ทำไมเราถึงต้องมาอยู่คนเดียวในช่วงเดือนลอยกระทงแบบนี้ แล้วก็ เห็นดวงจันทร์ก็ดันไปคิดถึงหน้าของแฟนของเขานะครับ จนมาถึงพูดถึงเดือนถัดไปนะครับ เดือน12ครูบอกก่อนว่าอาจจะพูดไม่ครบทุกเดือนนะลูกเพราะว่า มันก็จะเป็นมันจะยาวเกินไปนะนิราศเดือนเนี่ยเขาก็เล่าถึงมาทั้ง12เดือนเลยนะครับ แต่ก็จะมีการแทรกเนื้อหาการรำพึงถึงความรักไว้นะครับเดือน5เนี่ยก็พูดถึงสงกรานต์เดือน6แรกนาขวัญโกนจุกแต่งงานอะไรแบบนี้นะครับ เดือน7ประเพณีสลากพัดนะครับสลากพัด เดือน8ก็เข้าพรรษานะครับเดือน9ก็ เนี่ยไม่ ในนี้เขาไม่ได้บอกประเพณีที่สำคัญไว้เดือน10ก็จะเป็นวันศาสตร์เดือน10นะครับประเพณีวันศาสตร์เดือน11ก็เป็นออกพรรษานะครับทอดกฐิน นะเดือน12ก็ลอยกระทงเหมือนที่เราเรียนมาแล้วนะครับมีแห่พระป่ามีเทศมหาชาติด้วยนะครับ เดือนอ้ายเนี่ยคือเดือน1นะก็เป็นการเดือนอ้ายเดือนยี่เดือน3เนี่ยเขาจะพูดถึงนางเป็นที่รัก แล้วก็เดือน4พูดถึงประเพณีตรุษนะครับ คุณค่าทางด้านสังคมนะครับก็เต็มๆเลยนะครับคือสะท้อนประเพณีในเดือนต่างๆนะครับคือในคนยุคนั้นเขาปฏิบัติประเพณีแบบไหนในเรื่องนี้คือสะท้อนด้านสังคมแบบชัดเจนมากนะครับ ก็ รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มีคุณค่าทางวรรณศิลป์คือใช้ภาษาเข้าใจง่ายของจอง ระหว่างวรรคก็เหมือนการแต่งกลอนที่ไพเราะไพเราะนะครับ คืออย่างที่บอกว่าสุนทรภู่เนี่ยเขาใช้คำไม่ยากนายมีเนี่ยเป็นลูกศิษย์สุนทรภู่ก็ใช้คำไม่ยากเหมือนกันนะครับ เอามาดูทีนี้เดือน5นะ เดือน5โอ้ฤดูเดือน5หน้าคิมหันนะครับคิมหันคือฤดูร้อนนะอย่างที่รู้กันว่าฤดูอันนี้เป็นการนับเดือนแบบไทยนะลูกบางคนบอกเอ้า เมษามันอยู่สงกรานต์มันอยู่เมษาไม่ใช่เหรอครูเดือนสงกรานต์มันต้องเป็นเดือน4สิแต่เป็นการนับเดือนแบบไทยนะครับแบบไทยโบราณเขาก็จะนับแบบ เลื่อนมาเดือนหนึ่งนะ ก็ เดือน5นะครับได้ดูกันพิศวงเมื่อสงกรานต์ พวกมนุษย์สุดสุขสนุกครันได้ดูการพิศวงเมื่อสงกรานต์ทั้งผู้ดีเข็นใจใส่อังคาสอภิวาท พุทธรูปในวิหารอังคาสนี่คือ ถวายพระนะครับนะคือการเอาอะไรก็แล้วแต่ถวายพระนะ ล้วนแต่งตัวทั่วกันวันสงกรานต์ดูสคาน เพลิดผิงทั้งหญิงชายคือดูสคานคือมันดูแบบ แต่งตัวสีสดใสนะครับเหมือนปัจจุบันนี้นะคนเวลาเราไปเล่นสงกรานต์อะไรก็แต่งตัวลายดอกอะไรกันนะครับนะ ที่เฒ่าแก่แม่ไม้ไม่ใคร่เที่ยวสู้อดเปรี้ยวกินหวานลูกหลานหลายที่กำดัดขัดสีสวยทั้งกายเที่ยวถวายน้ำหอมน้อมศรัทธาน้ำถวายน้ำหอมนี่สังเกตตรงนี้นะครับปัจจุบันนี้เวลาเราวันสงกรานต์นอกจากจะเล่นน้ำกันเนี่ยมันก็จะมีนอกจากทำบุญแล้วก็จะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับก็ เรามักจะใส่พวกเครื่องหอมต่างๆลงไปในน้ำที่เรารดน้ำผู้ใหญ่ใช่ไหม อย่างปัจจุบันนี้ก็จะมีการใส่เขาเรียกว่าอะไร น้ำอบนะครับน้ำอบน้ำหอมเนี่ยไปในน้ำที่ใช้รด อาบน้ำผู้ใหญ่นะครับนะก็ เที่ยวถวายน้ำหอมน้อมศรัทธานะครับประมาณนี้นะนี่คือเดือน5นะครับนี่คือเขาตัดมานะ เดือน7นะครับข้ามมาโหขออนุญาตข้ามมาเดือนหนึ่ง กระทั่งเดือน7ไม่เสด็จ โศกไม่เสร็จโศกอ่ะผิด ไม่เสร็จโศกคือเดือน7ก็ยังเศร้าอยู่นะครับอย่างที่บอกพอเป็นนิราศเดือนเนี่ยเขาจะเศร้าทุกเดือนเลยไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้บังเกิดโรคแรงหนักด้วยรัก ด้วยรักสมร สลากพัดจัดแจงแต่งหาบคอนอย่างแต่ก่อนหาบกระทายมีลายทองนะครับคือนี่คือประเพณีหนึ่งที่โค้ชไม่รู้จักนะอย่างที่โค้ชบอกไป เขาเรียกว่าประเพณีสลากพัดนะลูกนะอยู่มักจะอยู่ในเดือน7นะ ก็ เขามักจะแต่งหาบนะครับหาบคืออะไรเนี่ยหาบคือนี่ เนี่ยนี่เรียกว่าหาบนะครับนะเขาก็จะทำการตกแต่งหาบนะให้มัน มีความสวยงาม นะ แต่อย่างแต่ก่อนหาบกระทายมีลายทองก็คือมีใส่ลายทองด้วยคานรูปนาคาวายุพักนะก็คือตัวคานเนี่ยนะตัวคานคือตัวเนี้ยนะ เปลี่ยนสี ตัวคานคือตัวเนี้ยนะบางทีเขาก็จะสลักรูป วายุพักเนี่ยควรหารูปวายุพักมาดูนะหรือบางทีก็สักรูปพญานาคไปนะครับนะเพื่อให้แบบมันมีลายสวยงาม นะแล้วก็แบบ คันเดินหนักดูเต้นเพ่นพยองแทรกน้อยร้อยพวงมาลัยกรองใส่ข้าวของหาบตามกันมาก็คือเขาจะเป็นประเพณีการเอาแต่งหาบเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ใส่ของเข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำบุญมีการร้อยพวงมาลัยใส่เข้าไปด้วยนะครับทุกวันนี้มีแต่จะทำแปลก ใส่โต๊ะแบกเดินด่วนมาทั่วหน้าสารพันเอมโอดโภชนาตามศรัทธาสัพพบุรุษ นุชอนงนะครับสัพพบุรุษนี่คือผู้ที่ นับถือศาสนาพุทธนะครับก็จะเรียกว่าสัพพบุรุษ หรือผู้ที่นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งอย่างเคร่งครัดก็จะเรียกว่าสัพพบุรุษนะครับ ทั้งผู้ดีเข็นใจก็ไปมากจับสลากหนังสือชื่อพระสงฆ์ รู้จักนามตามพบประสบองค์ต่างจำนงน้อมถวายรายกันไปนี่คืออีกหนึ่ง จุดเด่นของสลากพัดนะครับตามชื่อเลย คือต้องมีการจับสลากนะครับคือเขาจะเขียนชื่อพระเนี่ยนะครับคือสมญาพระใส่ลงไป ในขันแล้วก็ ให้ญาติโยมเนี่ยที่จะถวายหาบเนี่ยนะครับให้จับชื่อพระมาแล้วก็ได้คนไหนก็ได้รูปไหนก็ไปถวายรูปนั้นนะครับคือจะได้ไม่ต้องมีการแบบเฮ้ยคนนี้ญาติคนนี้พระญาติคนนี้พระเพื่อนอะไรเงี้ยมีการถวายอยากทำบุญก็คือทำบุญด้วยใจจริงๆอยากทำบุญให้พระสงฆ์อยากทำบุญให้พุทธศาสนาก็ต้องทำด้วยใจจริงๆนะครับ นี่คือประเพณีสลากพัดนะครับ ต่อไปเดือน8นะครับข้ามมาเดือน8หน่อยนึงนะถึงเดือน8แดดอับพยับฝนฤดูดลพระวสาเข้ามาขวาง นะครับพระวสาในที่นี้ครูโอ๊ตคิดว่าน่าจะหมายถึงหน้าฝนนะครับ พอเดือน8เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเดือน8เนี่ยมันจะเข้าสู่วิธีประเพณีเข้าพรรษานะครับนะ เข้าพรรษาเนี่ยนะเข้าพรรษาเนี่ยถ้าแปลตรงตัวเนี่ยก็คือเข้าฝนนะครับนะ ภาษาวสาตัวนี้ก็ตัวเดียวกันก็คือเหมือนเดือนนี้ก็คือเข้าหน้าฝนแล้วเขาบอกว่าเข้าหน้าฝนแล้วก็คือมันถ้าตามหลักเนี่ยนะครับคือพระเนี่ยจะกลับมาอยู่วัดทั้งหมด นะครับนะกลับมาอยู่วัดเพื่อที่พอเวลาฝนตกแล้วเนี่ย พืชพันธุ์ของชาวบ้านเนี่ยเขาเริ่มหว่านแล้วนะครับก็ กลัวพระจะไปเหยียบนะครับจนพืชพันธุ์ตายก็ให้พระอยู่วัดสัก3 เดือนนะครับนี่คือการเข้าพรรษาหรือเข้าฝนนะ จวนจะบวชเป็นพระสละนางอยู่เหินห่างเห็นกันเมื่อวันบุญประดับพุ่มบุปผา พฤกษากระถางรูปแรดช้างโคควายขายกันวุ่นตุ๊กตาหน้าพามงามละมูลต้นพิกุลลิ้นจี่ดูดีจริงนะครับก็พูดถึงว่าเขาเนี่ยกำลังจะบวชนะครับคนแต่งนะเขากำลังจะบวชนะ ก็คิดถึงไปในช่วงที่เราเคยอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย พอนิดนึงก็มาแวะถึงประเพณีเข้าพรรษาก็จะมีการถวายต้นไม้เป็นกระถางนะครับคือพฤกษากระถางเนี่ยนะแต่อาจจะตัดแต่งเป็นรูปแรดรูปช้างรูปโครูปควายนะครับก็แล้วแต่นะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับตุ๊กตาหน้าพราหมณ์นะ ตุ๊กตาหน้าพราหมณ์นะก็ถวายพระได้เหมือนกันนะครับมันเป็นยังไงอ่ะความจริงครูก็ไม่รู้นะครับมันเป็นไงครูก็ไป search ให้ดูเนี่ยนะแล้วครูก็ไป search ใน Google เนี่ยเนี่ยครูเอา Google มาให้ดูเลยก็มีแต่แบบนี้ออกมานะครับนะแต่ครูก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะแต่คิดถ้าดูตามหลักแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นตุ๊กตาหน้าพราหมณ์แบบนี้นะครับนะ คือแบบพราหมณ์แบบพราหมณ์นักบวชอะไรเงี้ยนะครับก็ เนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้นะครับตุ๊กตาหน้าพราหมณ์นะ อ่ะต่อไปมาที่เดือน10นะครับถึงเดือน10เห็นกันเมื่อวันศาสตร์ใส่อังคาสโภชนากยาหารอังคาสก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือที่ถวายพระนะอาหารที่ถวายพระ กระยาศาสตร์กล้วยไข่ใส่โตกพาน โตกก็คือพานที่มันยกสูงจากพื้นนะครับเป็นพานของชาวเหนือนะ พวกชาวบ้านทั่วหน้า สาธารณะ เจ้างามคมห่มสีชุลีนบ ชุลีนบก็คือไหว้นะครับนะแล้วจับจบทัพพีน้อมศีรษะคือนี่ก่อนจะตักบาตรใส่ก็เอาทัพพีเนี่ย น้อมศีรษะก่อนแล้วก็อธิษฐานนะครับหยิบข้าวของกยาศาสตร์ใส่บาตรพระสาธารณะเสร็จสรรพก็กลับเรือนนะครับก็อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นเดือน เป็น วันสารทเนี่ยนะครับนะก็จะมีขนมอยู่ชนิดหนึ่งที่ นิยมเอามาใส่บาตรกันในวันสารทก็คือขนมกยาสารทนะครับนี่ครูหาภาพมาให้ดู นะกยาสารทเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลนะครับที่เอาไปเคี่ยวกับเขาเรียกว่าแบะแซนะเราอาจจะไม่รู้จักนะ มันก็จะเหนียวเหนียวนะครับพอเหนียวเหนียวปุ๊บมันก็เปรียบไอ้เหนียวเหนียวเนี่ยไอ้ที่เหนียวเหนียวหวานๆตัวเนี้ยมันก็จะเป็นกาวเขาก็จะใส่พวกถั่วงาข้าวพอง อะไรแบบนี้ลงไปนะครับเพื่อให้มันเกาะเป็นก้อนแล้วก็ตัดเป็นชิ้นนะครับแบบนี้ นะนี่คือกยาสารท นะอ่ะโค้ชตัดมาให้เราดูประมาณสัก 5-6 ประเพณีนะครับเห็นไหมแต่ละประเพณีมีรายละเอียดของมันอยู่นะครับแต่สังเกตอย่างหนึ่งพอเป็นชาวพุทธเนี่ยนะครับ ไม่ว่าประเพณีไหนก็แล้วแต่มักจะเริ่มต้นด้วยการไปไหว้พระก่อนทำบุญก่อนเสมอ นะครับนี่คือลักษณะสำคัญของชาวพุทธของเราอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ดวงจันทร์ของลำเจียกนะครับหรือนิราศเดือนน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้คือจบที่คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็โค้ชต้องขอการบ้าน5ข้อนะการบ้าน5ข้อนะครับรวมกับที่เขียนบรรยาย การลอยกระทงของตัวเองนะครับก็รวมกันเป็น10คะแนนนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับโค้ชต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ